วิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ยินดีต้อนรับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยการอาชีพควนขนุนสถานศึกษาที่ได้สร้างคนให้มีคุณภาพสู่สังคม จนเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ภายใต้วิสัยทัศน์ วิทยาลัยการอาชีพควนขนุน เป็นสถาบันการศึกษาที่ผลิตกำลังคนด้านอาชีวศึกษา ให้บริการวิชาชีพในระบบ นอกระบบ และระบบทวิภาคี แก่ประชาชนทุกระดับอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการอาชีวศึกษาก้าวทันเทคโนโลยี เป็นที่ยอมรับของตลาดแรงงานในระดับสากล ตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามปรัชญาของวิทยาลัยที่สืบสานกันมายาวนานที่ว่าวิชาการล้ำเลิศ ประเสริฐคุณธรรม ก้าวนำชุมชน กระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งวิทยาลัยการอาชีพควนขนุนเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2540 วิทยาลัยการอาชีพควนขนุนเป็นสถานศึกษาของรัฐบาล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หน่วยงานมีเนื้อที่ทั้งหมด 103 ไร่ 25 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 214 หมู่ 6 ตำบลชะมวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการอมรดา นูแก้ว นายศักดามูสิกนินพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายสุชาติกลิ่นเขียว รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางละม่อมเอียดคง ครูคศ3ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวิรวุฒิขำร้ายครูคศ2ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 34 คน ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 3 คน ข้าราชการครูจำนวน 10 คน พนักงานราชการครูจำนวน 5 คน ครูพิเศษสอนจำนวน 4 คน และบุคลากรฝ่ายสนับสนุนจำนวน 12 คน วิทยาลัยการอาชีพควนขนุนเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพ ได้แก่หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช มีจำนวน 5 สาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส มีจำนวน 5 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาเทคโนโลยีงานเชื่อมโครงสร้างโลหะ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สอนนักเรียนประถมและมัธยมศึกษา สอนประชาชนทั่วไป ด้านการพัฒนาผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุข ในรูปแบบขององค์การนักวิชาชีพ ฝึกการทำงานเป็นทีมอย่างมีระบบ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและสร้างค่านิยมที่ดีงามให้แก่ผู้เรียน โดยมีโครงการสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ โครงการขับขี่ปลอดภัย โครงการวันไหว้ครู โครงการแห่เทียนพรรษา โครงการค่ายฝึกนักเรียนภาคฤดูร้อน โครงการประกวดเต้น To be Number One Dance Contest โครงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้านบริการสังคมได้แก่โครงการอาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center ช่วงเทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ โครงการอาชีวะช่วยประชาชน Fix It Center ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สถานศึกษาสีม่วงและสีเหลืองแห่งนี้มีรางวัลการันตีแห่งความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานระดับอาชีวศึกษาขนาดเล็ก เมื่อปีการศึกษา 2545 และปีการศึกษา 2549 และยังได้รับรางวัลพระราชทาน สถานศึกษาจัดการศึกษา ระดับการศึกษาวิชาชีพปีการศึกษา 2551 จะเห็นได้ว่าหลากหลายความสำเร็จของวิทยาลัยการอาชีพควนขนุนล้วนเกิดจากความร่วมมือของหลายฝ่ายด้วยกัน วิทยาลัยการอาชีพควนขนุนมีนโยบายในการสร้างความเป็นเลิศ เพื่อเพิ่มศักยภาพผู้สำเร็จการศึกษาให้สอดคล้องกับกลไกการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ จึงทำให้หน่วยงานจากภาครัฐและเอกชนเข้ามาสนับสนุน ยกระดับมาตรฐานการศึกษา เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการทรัพยากรทางการศึกษา และสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะสมแก่การจัดการเรียนการสอน ตลอดระยะเวลากว่า 25 ปี วิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ได้จัดการเรียนการสอนเพื่อตอบสนอง นโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยการบริหารและการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้วิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ได้รับความไว้วางใจและการสนับสนุนจากชุมชน และสถานประกอบการเสมอมา ได้รับความเชื่อถือศรัทธาจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาและนอกจากนั้น วิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ยังได้รับใช้ชุมชนสังคมและองค์กรต่างๆ มากมาย โดยการบริหารงานซึ่งปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมจนเป็นที่ยอมรับของชุมชน จากความทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ด้วยความรัก ความผูกพัน ความสามัคคี ของพวกเราวิทยาลัยการอาชีพควนขนุนสถานศึกษาแห่งนี้ จึงเป็นวิทยาลัยอันทรงคุณค่าสง่างาม และมุ่งมั่นในการสร้างทรัพยากรบุคคล ให้มีความรู้ ความสามารถ ยังมีคุณภาพและเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมสู่ชุมชนและสังคมตลอดไป